ถ้าตลาดนี้ก็วันหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แผงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แผงจ้ะเฉลี่ยต่อเดือนประมาณ สองหมื่น สองหมื่นถึงสองหมื่นห้าพัน ประมาณนั้น ถ้าตลาดนี้ก็วันหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แผงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แผงจ้ะเฉลี่ยต่อเดือน ก็ประมาณประมาณ สองหมื่น สองหมื่นถึงสองหมื่นห้าพันประมาณนั้นกำไรไม่เยอะแต่ว่าอาศัยปริมาณเยอะใช่ เพราะเพราะว่าไข่มันต้องหมุนให้เร็วไข่เราถึงจะได้สดไม่งั้นถ้าเราขายที่เดียวแล้วตลาดใหญ่ไม่พอขายไม่หมดนี่ไข่มันก็จะไม่สดลูกค้าก็จะแบบว่า รู้สึกไม่ดีแบบว่าได้ไข่เก่าอะไรเงี้ยอืมเราต้องพยายามขายให้เร็ว มีคนอ่ะมาขายเยอะ คู่แข่งก็เยอะตัดราคากันก็เยอะแต่เราก็อาศัยว่าเออเราได้ไข่ที่สด สดใหม่มาก็สู้กับเขาเพราะบางคนเขาดั้มราคามากแต่ราคาเราแบบไม่ถึงเขาแต่เราก็สู้ด้วยคุณภาพ ไข่ที่ฟาร์มของ King Egg นี้จะเป็นไข่คละเนาะคละไซส์เรารับมาเสร็จเราต้องมาคัดเบอร์แยกไซส์พอแยกไซส์เสร็จเราก็ต้อง ได้เป็นเบอร์เบอร์เราก็ต้องมาจัดว่า ตลาดนี้เขาใช้เบอร์ไหนเบอร์ไหนมั่งเราก็ต้องเตรียมว่าตลาดนี้จะเอาอะไรไปขายบ้างประมาณแค่ไหนจำนวนเท่าไหร่ให้พอกับปริมาณที่เราขายเราจะไม่ไม่ตุนไว้เยอะ ถ้าเราตุนไว้เยอะถ้าเกิดเราขายไม่หมด มันก็จะทำให้ไข่มันไม่สดลูกค้าก็จะ ไม่ถูกใจ เขาไม่อยากได้ไข่เก่า พี่สาวเขาไปเอาไปไปรับที่ King Egg ก่อนแล้วพี่ก็รู้จักจากพี่สาวแต่พี่สาวรู้สึกเขาจะ search ในอินเทอร์เน็ตนะ แล้วเห็น King Egg ก็เลย เลยลองลองมาดูแล้วก็ ไข่ก็ดีมากไม่ไม่ผิดหวัง ไข่ที่รับมาจาก King Egg เนี่ยสดมากลูกค้าจะติดใจ
แสดงว่าไข่ที่นี่นี่ติดชื่อเลยก็คือ ลูกค้าที่รับไปเนี่ยเขาก็ติดใจในเรื่องของคุณภาพ
ใช่เขาจะรู้จักกันในนามร้านไข่สาว ไข่สาวสวนหลวงเขาจะรู้เลยว่าอ๋อร้านนี้ขายไข่สาวนะ ก็จะต้องมาหาร้านนี้แล้วก็มีจัมโบ้ใหญ่ๆ <laughs> ซึ่งที่อื่นเขาไม่ใหญ่เท่าเรา รับมาตั้งแต่เริ่มขายเลยค่ะก็เกือบเก้าเก้าปีนะค่ะ ถ้าอนาคตนะถ้าเศรษฐกิจมันดีๆเนาะก็อาจจะไปหาตลาดเพิ่ม อาจจะทำค้าส่งแบบว่าขยายเพิ่มเป็นอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าอย่างเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูทำเลอีกแต่ว่าอนาคตก็คิดว่าน่าจะทำได้ ก็ขอฝากร้านไข่สาวสวนหลวงด้วยนะคะถ้าเกิดใครอยากจะทานไข่สาวฟองแรกอ้อๆที่อร่อยมากๆทำไข่ลวกไข่ดาวอร่อยแล้วก็ไข่จัมโบ้ไข่ล่มไข่แฝดและไข่ทุกอย่างนี้ก็แวะมาได้นะคะที่ตลาดอยู่สะอาดซอยห้าสิบสามศรีนครินทร์นะคะขอบคุณมากนะคะ